ส่วนประกอบสำคัญของไฮเพอร์โบลา หลังจากที่เราได้รู้จักไฮเพอร์โบลาและสมการของไฮเพอร์โบลากันแล้ว ต่อไปเราจะมาสรุปกันว่าไฮเพอร์โบลามีส่วนประกอบสำคัญอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไฮเพอร์โบลาที่มีจุดโฟกัสบนแกน x ที่จุด c0 และลบ c0 และจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดจะมีลักษณะดังนี้เลยค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของไฮเพอร์โบลามีดังนี้ 1. จุดยอด คือจุดที่ไฮเพอร์โบลาตัดแกน x ได้แก่จุดลบ a 0 และ a 0 2. แกนตามขวาง คือส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุดยอด มีความยาว 2a หน่วย 3. แกนสังยุค คือส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุด 0 ลบ b และ 0 b มีความยาว 2b หน่วย 4. รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากศูนย์กลาง คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีจุดกึ่งกลางด้านอยู่ที่จุดลบ a 0 a 0 0 ลบ b และ 0 b 5. เส้นกำกับ คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากศูนย์กลาง ซึ่งจะมีสมการเส้นกำกับด้วย สมการเส้นกำกับเราหาได้จากความชันของเส้นทแยงมุม ซึ่งก็คือระยะ b ส่วน a แต่เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมี2เส้น จึงได้ความชันคือ m เท่ากับบวกลบ b ส่วน a จากสมการเส้นตรง y ลบ y 1เท่ากับ m คูณอยู่กับ x ลบ x 1เมื่อเราแทนความชันในสมการจะได้ y ลบ0เท่ากับบวกลบ b ส่วน a คูณอยู่กับ x ลบ0ดังนั้นสมการเส้นกำกับคือ y เท่ากับบวกลบ b ส่วน ax นั่นเองค่ะ